เป็นพี่น้องสปป.ลาว
จ้ะ
เอาสิไอเรื่องสิเดินทางกลับสะหวันนะเขตเดี๋ยวไอ้จอนนี่สิเป็นธุระให้เดี๋ยวไอ้จอนนี่สิส่งค่ารถเด้อ
จ้ะ จ้ะ
ที่ซื้อออฟ ออฟหัวตะพาน <laughs> บ่ยากได้หรอน้อง
เขาบ่มีเงิน
อ๋อหมายถึงบ่มีเงินค่ารถ แต่สิเดินทางกลับมุกดาหาร
จ้ะ
แล้วสิข้ามไปสะหวันนะเขตเป็นพี่น้องสปป.ลาว
จ้ะ
มาเห็นหยังเมืองอุบล
มาได้แฟนอยู่อุบล
มาได้แฟนอยู่อุบลยังคบกันบ่
เขาเลิกกันบางช่วงเสมอนี่จ้ะ
เลิกกันอยู่2-3 มื้อมึงมาหนีพอดีเลย มึงมานี่ถอดหมวกออก <laughs> เดี๋ยวนี่พี่ซื้อออฟ ออฟหัวตะพาน
โอ้ยเนาะ
<laughs> โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ เอาสิ
จ้ะ
เอาสิไอเรื่องสิเดินทางกลับสะหวันนะเขตเดี๋ยวไอ้จอนนี่สิเป็นธุระให้เดี๋ยวไอ้จอนนี่สิส่งค่ารถเด้อ
จ้ะ จ้ะ แต่บัดนี้หนูขอถามหน่อยสิว่าเขาทำร้ายร่างกายหนูหนูมีสิทธิ์ไปเอาผิดเขาได้อยู่บ่
เอาเขาทำลายร่างกายผมบ่
อ้ายเขาจ้ะ
ไอ้เขา
แม่นจ้ะอ้ายแฟนหนู
ถึงขนาดจังไหน
เขาตีเขาตบ
ได้ล่วงละเมิดทางเพศบ่
บ่จ้ะ
ตีตบ แจ้งความดำเนินคดี
หนูแจ้งแล้วหนูแจ้งเพิ่นแล้วแต่ว่าเพิ่น มีแต่พาหนูมาเอาเสื้อผ้าแล้วก็หนูเงียบไปเลยจ้ะตอนนี้
บ่
หนูติดต่อหาบ่ได้เลยหนูแจ้งความแล้วแต่ว่าหนูว่าบ่มีเอกสารเอกสารของเขาหนูถูกเบิด
เอาเดี๋ยวไอ้เป็นธุระให้สันบ่ขอเว้าในคลิป
จ้ะ
เอาเป็นว่า เบื้องต้นก็ สิกลับมื้อใดล่ะ
หนูบ่รู้แต่ว่าหนูมีลูกนำเขาหนูอยากได้ลูกหนูสิเอาได้บ่จ๊ะ
มีลูกลูกอยู่ไสล่ะทีนี้
อยู่นำเขา
เอา
ใช่แต่ว่าคันทำตามซื่อคันหนูก็บ่อยากเอาไปหรอกจ้ะหนูก็บ่มีไผมาเลี้ยง
เฮ้ยซื้อหยังบอกมาแฟนซื้อหยัง
แฟนชื่อโต้ง
โต้งอยู่บ้านไหน
บ้านนางิ้ว
นางงิ้วโต้งนางงิ้วบ้านนางงิ้วตำบล
อำเภอเมืองตำบลในเมืองตำบลกระโสก
กระโสกนางงิ้วต้นนางงิ้วเด้อน้องล่ะ แฟนโตนะ มาหามานำ มาพูดจามาปรับความเข้าใจกัน อ้ายบ่ฮู้ดอกปัญหาส่วนโตแบบใดจังใดอ้ายก็ยังมองว่ามันเป็นเรื่องของครอบครัวอยู่อ้ายบ่ได้มองว่าไผถือไผผิดเด้อมันเป็นเรื่องรายละเอียดของครอบครัว ตอนนี้เมียโตย่างมาหาอ้ายอยู่ร้านจอนนี่แซ่บ นะ ให้โตนำมาเอาเมียโตเดี๋ยวสิให้บักออบเบิ่งถ่าอยู่นี่ นะให้บักออบหัวตะพานเบิ่งถ่าอยู่นี่
เขาบ่ให้หนูกลับ
แล้วมาเป็นธุระฮะ
เขาบ่ให้หนูกลับเขาให้หนูกลับบ้านเขาไล่หนูออกจากบ้านกลับบ่ได้
ฮะ
เขาบ่ให้หนูอยู่
บ่ให้หนูอยู่
จ้ะเขาไล่หนูแล้ว
บ่ให้หนูอยู่แม่นบ่
แม่นจ้ะ
ต้องการจะเดินทางกลับ บ่มีลูกนำกัน
แม่นจ้ะ
เอาล่ะสิเอาลูกเมื่อนำบ่เรื่องใด
เขาบ่ให้หนูกลับ
ฮะ
ตอนนี้หนูตัดสินใจแล้วจ้ะให้เพิ่น
ให้ลูกเพิ่นก็สิกลับไปเฮา
จ้ะ
มาอยู่อุบลจักปีล่ะ
มาอยู่4 ปีแล้วจ้ะ
4 ปีแล้วเนาะ
จ้ะ
ความหมายก็คือสิมาขอค่ารถกลับ เอาบ่ยากได้เป็นธุระให้ บอกโต่งหน้าเหี่ยวเมียมึงเด้อมาหากูเขาสิกลับแล้วเด้อ มึงขันมึงขึ้นฮอดมึงก็ยังไม่นำเอาสะหวันนะเขตกูก็มีหน้าที่ซอยเหลือได้แค่เท่าที่เขาความประสงค์ของเขานะเขาต้องการในไอ้ส่งเขากลับสะหวันนะเขตเอาตามนั่นล่ะแต่ให้เวลาภายใน 5 ชั่วโมง คันเห็นคลิปนี้กะ มานำเอาคันบ่มานำเอาก็แสดงว่ามึงถิ่มเขา ที่ตนคนลาว เบื้องต้นพี่ไทยลาวคือพี่น้องกันเด้อ
จ้ะ
คนไทยพร้อมช่วยเหลือคนลาวอันนั้นเป็นเรื่องของความรัก
จ้ะ จ้ะ
มันเป็นเรื่องของรายละเอียดของกูคนสองคนมันบ่เกี่ยวกับความสัมพันธ์อย่างอื่นเด้อ
แต่หนูบ่ได้ผิดกับแฟนหรอกจ้ะมื้อนั้น แต่ว่าอ้ายเพิ่นน่ะหนูบ่รู้ว่าสาเหตุหยังที่ว่าหนูตี
อ๋อไอ้แฟนเนาะเอาก็ยังไปคุยกันยังโทรคุยกันเอาเบอร์โทรติดต่อได้อยู่บ่ล่ะ
บ่จ้ะคันไปก็ติดต่อบ่ได้
บ่ตอนนี้ยังติดต่อได้อยู่บ่
เขาบ่ติดแล้วเขาบอกทุกอย่าง
อ๋อเขาบอกทุกอย่างเนาะ บอกอ๊อฟ อ๊อฟ บอกอ๊อฟไปไสล่ะ บอกอ๊อฟไปเผาปลาอยู่ อ๊อฟเอิ้นอ๊อฟหัวสะพานไหนนะ อ๊อฟหัวสะพาน มานี่ดิมานี่ดิ มึงพาเขามาแล้วมึงจะมาทิ้งเขาให้กูไปได้ไงเนี่ยมึงต้องดูแลต่อดิ ฮะ
อายุผมดิ
ฮะ
อายุกับผมดิครับ
ตอนนี้เขามีปัญหาเรื่องความรักมานะ
ครับผม
เบื้องต้นหลังจากที่พี่สัมภาษณ์มูลยังใกล้
ครับผม
เขาบอกว่าสามีเขาทิ้ง
ครับ
บล็อกทุกช่องทาง
ครับผม
นะเวลานี้ก่อนที่จะพี่จะส่งเขากลับตามความประสงค์ของเขาให้มึงดูแลความรู้สึกเขา
ครับผม
นั่นคือธุระของมึงให้เขาสบายใจ
ครับผม ครับ
แล้วก่อนที่เขาจะกลับมุกดาหารกลับสวรรณเขต
ครับผม
นะ มึงไปพ่อเขาอยู่ไหน
ผมเห็นแล้วย่างมากผมเลยเอิ้นถามว่าน้องสิไปไส
อ๋อมึงทักเขาก่อน
ครับผม
เขาจริงๆเขากำลังสียางลวงแล้ว
ครับผม
แม่นบ่
บ่จ้ะตั้งใจมาก
แม่นบ่
ตั้งใจมาก
ไอ้เขาหน้าตาดีป่ะ ไอ้อยากให้หนูหัวหน่อยมา ผมมีเฮ้ยมึงลองหัวสะพานใส่น้องเขาดิ
บ่คือหรอกครับ
โอเคเหรอ อ่ะโอเคเดี๋ยวพาเขาไปนั่งหันนะแต่เดี๋ยวไอ้แต่งเขากินเขาก็น้องๆเนาะไอ้ส่วนเดินทางก็บ่ยากดอกเดี๋ยวไอ้ส่งไปบขสได้จ่ายค่ารถให้ไปมุกดาหาร
ครับผม
จ้ะ
หอดมุกกับซ้ำหอดบ้านเจ้าของกันล่ะเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวไอ้ส่งค่ารถบ่ยากเดี๋ยวไอ้เป็นธุระ
แต่หนูบ่มีเอกสารเพิ่นสิไปจั่งซี้นะ
ขามไอ้ว่าไอ้ก็ขามบ่ได้ใส่ดอก
แม่น ค่ะได้บ่เพราะว่าเพิ่นก็ฮวดที่เคยลงตาม
ก็เดี๋ยวไอ้หมูไอ้พักดัน เอา
จ้ะ
มันจริงๆแล้วก็มันกับบ้านพี่เมืองน้องนะเฮากับฮักแพงกันอยู่แล้วคนไทยคนลาวนะกันจักสีว่าแนวใดเนาะ ก็ กินข้าวบ่ลูก ฮะ
ที่แรกหนูก็ว่าจะหาทางเฮ็ดทางแฟนแล้วมันแต่ว่าหนูก็บ่ย้านว่ามันไปลักเพราะว่ามันบ่มีเอกสาร
อืม อ้ายก็รับได้อยู่ดอก แต่เพียงว่าบ่มีหม่องอยู่ แล้วบางทีก็ยังให้นอนอยู่ นอนไสก็ได้
ห้องจัดเลี้ยงครับผม
อ๋อ หม่องอยู่มันบ่มี อ่ะ นะครับ จะช่วยเหลือกัน คนลาวน้องคนหนึ่งประสงค์อยากจะเดินทางกลับบ้านสะหวันนะเขตนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะเป็นธุระให้นะครับ โดยการพามาของผมก็บ่เป็นหยัง บ่แม่นความผิดมึง
ครับผม
ปกติกูซอยเหลือพี่น้องเฮาอยู่แล้ว
ครับผม
นะ แต่ก็ขออนุญาตถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐาน
ครับ
นะ ก็เดี๋ยวพาน้องเขาไปนั่งเซามีแฮง
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวอาจจะเป็นธุระหาคนไปส่ง หรืออาจจะเอิ้นแกร็บให้ไปส่ง บขส. อ้ายเป็นธุระจ่ายค่ารถให้เนาะ
จ้ะ
ชื่อเล่นชื่อหยัง
แนน
แนน ฮู้จักอ้ายอยู่แม่นบ่
จ้ะ
อ้ายฝากเป็นกำลังใจให้พี่น้องทางสะหวันนะเขตเด้อ พี่น้อง สปป.ลาวครับ พี่น้อง สปป.ลาวผู้หนึ่งเพิ่นได้ตกทุกข์ได้ยากเดือดร้อนมาด้วยปัญหาครอบครัวนะครับ เพิ่นก็จะประสงค์อยากจะกลับบ้านหาพ่อหาแม่แผ่นดินเกิดเพิ่นเมืองลาว มาพ้อไอ้จอนนี่ ไอ้จอนนี่ก็สิเป็นธุระให้นะครับ ฮักแพงกันคือเก่า ไทยลาวเรามิตรภาพมันแน่นแฟ้นเสมอ ผมก็ไปอ้ายก็เพิ่งไปยาม อ้ายก็มีพี่มีน้องอยู่สะหวันนะเขตหลาย อยู่ทั่ว สปป.ลาวหั่นล่ะ ก็อ่ะ พวกไปพาน้องเพิ่นไปนั่งเซามีแฮง
ครับผม
มึงอย่ามากน้องเขาได้ เออ <laughs> อ่ะครับ พี่น้องครับ ก็เป็นกำลังใจสู่ทุกคนครับ ทุกๆเรื่องราว ทุกๆชีวิต มันเป็นเรื่องราวของชีวิตทั้งนั้นครับ ก็เป็นกำลังใจให้หลายๆคนที่กำลังต่อสู้ กำลังดิ้นรนนะครับ นี่ก็อีกหนึ่งปัญหาของชีวิต เขาคงหวังมาพึ่งผม มาอุบลราชธานี ตกรถตกลาก็มีพี่ๆน้องๆก็ส่งมาหาผมเบิด ผมก็บ่เคยที่จะปฏิเสธในการซอยเหลือ ซอยได้เท่าที่ซอยได้นะครับ อันใดซอยบ่ได้ก็บ่ซอย ก็ตามนั้น ตามสไตล์ของผมนะครับ มีอีกหลายเรื่องราวที่บ่ได้ว่าโปรโมททางช่องทางโซเชียล หรือบ่ได้เก็บไว้ในช่องทางโซเชียล บ่ได้เอาลงสื่อลงทางโซเชียล ก็เยอะแยะมากมายนะครับ มีมาตลอดวันหนึ่งวันละ 5-6 ราย 10 รายนะครับ ก็แล้วแต่อารมณ์นะครับ ถ่ายทันก็จั่งได้ถ่าย ถ่ายบ่ทันก็บ่ได้ถ่าย เพราะทุกมื้อนี้ ชั่วกับมันก็เกิดจากช่องโซเชียล คันดีก็เอาให้โซเชียลเขาได้เห็นนำนะ โซเชียลได้เห็นนำนั่นแหละครับ มันก็อย่างที่เห็นข่าวเสียหายของตำรวจเกิดขึ้นจากโซเชียลก็เยอะแยะ สิ่งดีๆที่ตำรวจเฮ็ดก็เอาลงโซเชียลให้พี่น้องประชาชนเขาได้รับรู้นำนะครับเนาะ ก็ขอเป็นกำลังใจทุกท่านครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ